สำหรับคนที่ถามหาแอป Ghost Tube SLS ที่ผมรีวิวในหน้าไลฟ์สด วันนี้ผมจะเอามาจับดูนะฮะ สามารถจับมนุษย์หรือจับวิญญาณที่เรามองไม่เห็นได้ นี่ครับจะจับคนได้นะครับ จับคนได้นะฮะ แต่ไม่จับลูกผมนะครับ คุณเห็นอะไรไหม ตรงที่ของเล่นสีชมพูของลูกผม เหมือนมีพลังงานนั่งอยู่บนตะกร้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้คือแฟนผมนะครับ ที่กำลังไหว้อยู่ ไหว้เจ้าที่ในห้องนะครับ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นี่ครับ ดูกันชัดๆเลยฮะ นี่ฮะ เหมือนมีอะไรมาเล่นอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูครับ ไม่ได้โกหกนะฮะ เหมือนกำลังนอน อะไรสักอย่าง นี่ครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เส้นนี้จะบ่งบอกว่า เหมือนเขากำลังนอน หรือก้มสักอย่างนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ
เหมือนเด็กกำลังคลาน
เหมือนเด็กเลย เหมือนเด็กกำลังคลาน
เอ้ยภาพปิดตา
เนี่ย รู้ได้เลยนะฮะ อันนี้จับได้จริงนะครับ เนี่ยฮะ แล้วลูกผมก็ร้องฮะ ลูกผมจะร้องเฉพาะวันพระนะฮะ แล้วเราก็ไม่ทราบว่ายังอยู่ที่เดิมเลยนะฮะ ดูฮะ อยู่เหมือนเดิมเลยนะฮะ ดูครับ ไม่ได้โกหกนะครับ